ฝืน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 โอ้โห ทำไมมันนานจังวะ ฝืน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  ยังไม่เสร็จอีก โอเคใกล้จะเสร็จแล้ว เอาละครับผม นี่คือ part ที่เก้านะครับผม timelapse ยังนานขนาดนี้นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผม part ที่แล้วนะครับ เราได้สร้างสต็อกนะครับ ไว้เพิ่มนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะอู่ต่อเรือ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ guard tower นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ที่เราจะสร้างอีกสามอันนี้ อันนี้เป็นน่าจะทำเป็นโรงเบียร์นะครับ นะครับ ก็เรียบร้อยไป อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่ซ้อมยิงธนูนะ เอ่อ ผมไปดูข้อมูลการซ้อมยิงธนูมาแล้วนะครับ มันน่าจะจะต้องมี เอจินะครับ ระดับน้อยสุดคือเลเวลหกนะครับ ในการ ไปฝึกยิงธนูนะ โอเค ตรงนี้ Tower Guard ผมจะยังไม่เพิ่ม เอ๊ะ เพิ่มไปเลยไหม Tower Guard นะครับ ก็เอา เอาคนพวกนี้แล้วกันนะครับ Never miss a shot อ่า คนนี้ก็เหมือนกันนะ Never miss a shot นะครับ แล้วก็ไอ้บ้านนี้ กดเข้าไปยากเหลือเกินนะครับ เราจะสร้างรถขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะฮะ มีรถประจำตำแหน่ง แล้วก็หอกสร้างขึ้นมาอีกสัก สี่ห้า อันนะครับ ที่ขุดเหมือง สร้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ธนู ธนูเหมือนใช้ทั้งหมด หก อันเองนะครับ เพราะว่า guard tower นะครับ เอ่อ นักธนูจะใช้ได้เฉพาะข้างบน guard tower นะครับ เหมือนใช้ทั้งหมดแค่ หก อันนะ เพราะฉะนั้นก็เอาเท่านี้แล้วกันนะครับ จริงๆไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมไปดูฝรั่งเขาเล่นเขาจะมีเกาะทองนะครับ เขาจะใช้เป็นหอกไฟกันนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าหอกไฟสร้างยังไง อาจจะยังไม่ถึงเวลานะ อ่ะ ไปต่อกันเลยนะครับ เช้าที่ห้าสิบเจ็ดครับ เช้าแล้ว นะครับ เช้าที่ห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ นี่เราจะมาสร้างเออ นักธนูนี้ให้เสร็จนะครับ เนี่ยมากันแล้ว ช่วยกันสร้างแล้ว มันก็ยังมีคนใหม่นะ เข้ามาที่ยังไม่ได้ รถเข็นนะครับ ของบรีดทุย ขาดไอ้นี่นะครับ เอ่อ อะไรอะ pickaxe นะ รถเข็นมีแล้วนะ แล้วก็คนใหม่ ไม่ใช่คนใหม่ต้องเข้าไปที่คน นะครับ เอารถเข็นไป เอา hammer ไปนะครับ จะได้สร้างไวๆนะ คนนี้เป็น new worker ครับ สุดยอด เอาบ้านไปเลย หนึ่งหลัง ให้นายคนเดียวเลย อันนี้ level up แล้วนะ up in ไปนะครับผมจะได้สร้างเรือเร็วๆนะ อือฮึ เอาล่ะ สต็อกเราน่าจะมีพอเหลือเฟือไปอีกยาวๆนะครับ การอัปเกรดครั้งต่อไปนี้มันจะใช้ wood กับ iron เหมือนเดิมเหรอ อัพได้อีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้แบบเหลือเฟือเลยนะครับ ให้เขาเก็บกันไปนะ อ่า ตอนนี้เราเริ่มมี เอ่อ clay มาแล้วนะฮะ เอาแล้วนะครับ ค่ำคืนที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ เราเจอกับตัวอะไร เดี๋ยวใส่ น่าจะยังไม่ได้อีกเหรอ โอเค ไม่เป็นไร พายุมานะครับ พายุมา เจอตัวอะไรพายุมา กว้างๆไว้นะครับ ค่ำคืนนี้ไม่รู้จะเจอตัวอะไรครับ เจอหมานะฮะ easy เฮ้ย เฮ้ย เราไม่ได้ใส่บ้านให้เขาอยู่เหรอ คนใหม่อ่ะ โอ้โห เกือบแตก นะครับ เกือบแตกเลย คนนี้ อัพเป็นเอจิเนาะ เขาอยู่บนที่สูงเนี่ยครับ เอ๊ะ แล้วบ้านนี้ล่ะ กำ ก็คือคนใหม่เมื่อกี้ปะ เพราะว่าเราใส่แล้วนะครับ อันเนี้ย หรือว่าเขา อ๋อ require item นะครับ เขาต้องการหอก แต่เราไม่มีหอกให้เขาเนี่ยเอง เฮ้ย ผมอัพสร้างหอกมาแล้วใช่ไหม โอเค กำลังสร้างอยู่ครับ พี่น้อง เรียบร้อยนะครับ เช้าที่ห้าสิบแปดแล้ว คนนี้ต้องการอะไร ห้าฟูตเอาไปเลย ได้ขวานมาหนึ่งอัน อ่า part นี้เราจะเล่นกันถึงวันที่หกสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เฮ้ย นี่เขาเริ่มสร้างนี่แล้วครับ trader นะครับ ท่าเรือในการ trade ของนะ โอเค บ้านเบิร์ดเราอัพได้ยัง ยังนะ ต้องรอนี้ครับ เป็นหนังหนังทำแล้วนะครับ ตอนนี้มีแค่หก Clay เริ่มมาแล้วนะ clay นะ เริ่มมาครับผม น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย ที่ขุดเอ้ยอะไรนะ pickaxe ยังไม่ได้อีกเหรอ ไม่นานจัง มาทำหอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ยอมทำ pickaxe ให้เราโถ่เอ้ย หอกไปห้าอันแล้วนะครับ คำขืนที่ห้าสิบแปด แล้วก็ยังอยู่ในกับแก๊งพวกนี้อยู่นะครับ เนี่ย ยังไม่อุ้ยเรือมาครับผมวันนี้ เรือมาครับ จะมาด้านไหนกันฮะ มาด้านบนครับ วันนี้มาสามคนนะ เป็นแก๊งปลาหอกด้วย โอเค นั่นแหละไปหลบอยู่ตรงนั้นเหรอ เฮ้ย มาต้องมาพร้อมนะ มาไม่พร้อมเพื่อตายนะครับ อุ้ย โชคดีไม่ตายดิ โชคดีมันเล็งคนละเป้านะครับ โหสุดยอดเลยพี่ พี่นี่เป็นคนดวงดีแห่งปี เราอัปเกรดกันหน่อยนะครับ คนนี้ Strength ไป ไม่มีคนไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ ทุกคนมีที่อยู่หมดนะฮะ เอาล่ะครับผม ตอนนี้จะเริ่มยากนะ เพราะว่า เห็นไหมครับ มีคนเกือบใกล้ตายแล้วนะ เออ อันนี้เรายังไม่ได้ใส่คนเข้าไปเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ใส่ไปแล้วนี่ โอเค เอารถเข็นไปหนึ่งอัน Steel Work นะครับ ไปสร้าง steel ให้เรา ตอนนี้มี steel สิบห้าแล้วนะ ถือว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ เกรียงไกล ถ้าเรือครบสามอันแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องสร้างแล้วนะครับ เออ ผมใช้เรือแค่สามอันนะ เพราะถ้าถ้าครบแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไอ้คน สร้างเรือนั้นออกมานะ คนที่เป็น builder นะครับ มีพลังโจมตี Critical Attack นะครับ ผมจะอัพเป็น Strength ให้เขาแล้วกันนะ ผมอัพ Strength เยอะแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้อัพ เอ จี เลยนะ เฮ้ย มันได้ worker มาอีกสองคนครับ สุดยอด เอาบ้านไปอยู่ เป็นสาวด้วย อ้าว เราให้นายสองสาวเลย อ่ะ ทุกคนต้องมีอาวุธครบมือนะครับ โอ้โห นี่เป็นสายใช้แรงงานเลยนี่หว่า สองคนนี้ ยอดเยี่ยมนะครับ เฮ้ย เราอัพบ้านได้อีกแล้วครับ อ่ะ เราอัพเกรดไปแล้วกันนะครับ บ้านตรงนี้นะ ตอนนี้เรากำลังจะสร้างเอที่ซ้อมยิงปืนนะครับ เอ้ยยิงธนูนะ ใกล้เสร็จแล้วด้วยนะ brick ใกล้ครบแล้ว คนนี้ level up ครับ คนนี้เป็นอะไรอ่ะ เออโอเค up ไปแล้วกันนะครับ จริงๆเขาเป็นคนหา หาหา clay ปะเมื่อกี้ ดูไม่ทันนะครับ โอเคค่ำคืนนี้มีหมานะครับค่ำคืนนี้ห้าสิบเก้านะ Easy Q นะครับ โอ้โห ยิ่งมาตรงนี้ Easy Q เข้าไปใหญ่ เป็นไงฮะ Never Miss a Shot สองคนนี้ครับ ยังไงปลาก็ ยังไงก็เข้าไม่ได้ฮะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เดี๋ยวผมต้องเอา Never Miss a Shot มาวะ โอ้โหสองคนนี้เป็นแบบปลา Disable นะครับ ดีดีดียอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับ เอาละครับผมเราข้ามไปวันที่หกสิบเลยครับ เช้าแล้วเช้าที่หกสิบแล้วนะครับผม เอ๊ะผมว่าหาคนมาทำเหล็กเพิ่มไหมเดี๋ยวดูดิว่าเรามีคนเยอะไหม คนงานก็พอมีนะแต่ไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ว่าเหล็กเราก็ยังพอมีอยู่นะครับ พอใช้ได้นะ เอ๊ะแล้ว steelwork ผม มันมีอะไรให้อัพใหม่ไหม steelwork สร้างเสร็จแล้วอะยังไม่มีอะไรให้อัพนะครับต้องสงสัยต้องไปอัพอันนี้นะไอ้ที่ทำชุดเกราะนะครับ ใช้โคห้าสิบนะโคห้าสิบผมไปอัพเกรด Blacksmith Forge นะครับ ดูโคด้วยนะครับเอ้ยห้าสองแล้ว อัปเกรดได้แล้วครับผมปิ้งนะครับนี่นะเป็นดาบนะรู้สึกว่าดาบมันจะ damage แรงกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่น่าใจนะครับ hunter เราอัปเกรดไปเลยโอเคนะครับ ชุดเกราะนี้สามารถทำได้นะ อันนี้เฮ้ยเราสามารถเพิ่มการ์ดได้แล้วเหรอผมเพิ่มการ์ดไปเลยครับ สาย strong สายตีทั้งหลายเอามาให้หมดอ่าโอ้โห การ์ดผมยังเยอะตอนนี้ บอสก็มาดิ บอสก็มาดิ อืม อัปเกรดไปครับ Armor อะไรก็ยังไม่มีนะล่วงเลอร์เลยยังไม่มีนะครับ เออผมอัพถ้างั้นเนี่ยผม ทำดาบเพิ่มขึ้นมาแล้วกันนะครับ แปดเล่มแล้วกันนะ โอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะใช้ steel ทำมาสิบเล่มเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็บ้านเราอัพเลเวลสองหมดยัง ทำมาสักสิบอันไป ชุดนะครับโอ้โห ชุดเกราะแล้วก็ ดาบ เยอะแยะเต็มไปหมดคนนี้ เป็น coal mine นะครับเอ้ยอัพ int มาให้เขาแล้วกันนะครับ int น้อยเหลือเกินนะ ขุดกันอย่างนาน โหสร้างนี้แล้วครับเราจะได้ trade แล้วนะ ในไม่ช้านานนี้นะครับเราจะได้ trade แล้วนะครับ หนังแล้วก็พอมีนะเดี๋ยวเราอัพสองอันนี้เสร็จปุ๊บ ก็คงไม่ได้ใช้ไอ้หนังอันนี้มากมายแล้วนะครับ ก็คงเอาไปทำเป็นพวก เสื้อผ้าอาวุธแทนแล้วกันนะฮะ โอเคเฮ้ยเนี่ยเรียบร้อยครับ เราต้องเอ่อ เลือกเรือ ครับแล้วก็ใส่อาหารนะครับ ผมใส่ไปสัก ยี่สิบห้าแล้วกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า แล้วก็หาคนเดินเรือหนึ่งคนฮะ คนนี้แล้วกันนะครับ คนนี้ฮะ ไปเทรด นะครับแล้วก็ send ship ไป ดูที่ World Map นิดนึงฮะ เอ่อมีสามสถานที่นะครับ อันนี้เป็น Old Monk Tower นะ รู้สึกเอ่อที่นี่จะได้เป็น รู้สึกอันนี้จะได้เป็นเหมือนกับหนังสือเวทนะครับ ซึ่งเรายังไม่อยากได้นะ ที่นี่จะเป็น อันนี้ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจว่ะ ดูที่นี่หน่อยครับ ที่นี่เป็นอะไรฮะ ผมส่งไป ที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าส่งไปแล้วจะได้อะไรนะ โอเคครับกลับไปที่ city โอเคนะฮะค่ำคืน ที่หกสิบเอ็ดกำลังเข้ามาเยือนนะครับ อะไรเดี๋ยวดูคนที่แคมป์ไฟนะครับ โหเลเวลหกเนี่ย มีดาบให้เขาใส่ไหม ยังนะ <laughs> ยังไม่มีนะครับ เอ๊ะเหมือนแบบ ผมใส่หอกให้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โหเอาหอกไปใส่เลย จะได้โหดๆ ถึงแม้เขาจะเป็น melee damage นะครับ แต่ว่า <laughs> การใส่หอกก็ปลอดภัยสำหรับพวกเขานะครับ เอาล่ะค่ำคืนที่หกสิบเอ็ด เฮ้ยพี่พี่ไปเดี่ยวเหรอ ไปเดี่ยวอีกแล้วครับ เนี่ยหอกมันแรงนะ เรียบร้อยครับ ครบถ้วนนะ ค่ำคืนที่หกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เหมือนจะมีของอะไรมาให้สร้างเพิ่มเลยนะครับ เจอกันเช้าที่หกสิบสองเลยครับ เช้าแล้วนะครับเรามาดูว่า มีอะไรให้เราสร้างเพิ่มบ้างนะครับ โอ้นี่ก็เป็นวัดนะ มีวัดให้เราสร้างเพิ่มฮะ อืม โอเคมีอะไรที่เรายังไม่ได้สร้างอีกบ้าง อ่าแล้วก็ วัดนี่ สร้างไว้ตรงไหนดี แถวนี้ก็สร้างไม่ได้นะ โอ้ my god สร้างวัดตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้แล้วกันนะครับ สร้างวัดมา วัดเออที่วัดโบสถ์เฮ้ยอัปเกรดบ้านได้ครับ อัพเลย วันนี้ new worker ก็ไปอยู่บ้านนี้เลยแล้วกันนะฮะ อ้าว new worker เพราะฉะนั้นเนี่ยนายก็ ออกรถประจำตำแหน่งไปนะ เช้าที่หกสิบสองนะครับเราได้สร้างอันนี้เพิ่มแล้วนะครับผมเป็น ศูนย์ฝึกยิงธนู คนนี้เป็น clay worker นะครับ clay worker ก็ อัพอันนี้ไปแล้วกันนะ จะได้สร้าง clay ให้ฉันไวๆนะ โอ้ steel เรามีอย่างเยอะนะครับตอนนี้อย่างเยอะเลย แต่ leather ไม่พอนะ ตรงนี้ผมต้องหาคนที่มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลหก เอจินะครับเพื่อที่จะมาฝึกตรงนี้นะครับแต่ว่า เหมือนใน guard tower เราก็ยังไม่ถึงนะ guard tower อันนี้คืออะไรวะ ชิปคลาว อ๋อ ไม่มี guard tower เราอยู่ไหน นี่ครับหกคน ยังไม่มีใครถึงเวลหกเลยนะ สักคนเดียวนะ ก็อันนี้สร้างเสร็จก็ยังไม่จำเป็นอยู่ดีนะครับ โอเคนะฮะค่ำคืนที่หกสิบสองผ่านไปนะครับ เจอกันเช้าที่หกสิบสามเลยนะ เช้าแล้วนะครับ เช้าที่หกสิบสามนะครับ วันสุดท้ายของ part นี้นะครับ ก็ไอ้ที่ผมบอกว่า ธนูตรงนี้ยังไม่จำเป็น เพราะว่าเรายังไม่มีคนที่มีเลเวลการ โจมตีถึงเลเวลหกเลยนะครับ จริงๆแล้ว hunter คนนี้ได้นะ เนี่ยเลเวลแปดแล้วเนี่ย เราเอา hunter คนนี้ แต่ว่า hunter คนนี้มันแบบ ไม่มี skill โจมตีเลยเห็นไหมครับ เอจีบเลเวลแปดก็จริงครับ แต่ skill โจมตีไม่มีนะ คนนี้เป็น blacksmith นะครับ อัพ int ไปแล้วกันนะ ส่วนคนนี้นั้นเป็น เอ่อโอเคนะครับ เป็นคนตัดไม้นะ ตอนนี้อาหารอะไรของเราก็เยอะแล้วนะ โคก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม bonfire เราอัพได้อีกไหม ผมต้องใช้ clay ด้วยครับ แต่ clay เรา ผลิตไม่ทันฮะ ไม่ทันจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเอา clay ไปทำอะไรเหมือนกันนะ โอ้ตอนนี้ได้ดาบมาสองอันแล้วครับ ไหนขอดูซิว่าผมจะ ใส่ให้กับ นักรบของเราสองคนได้หรือไม่ คนนี้ใส่ดาบไปครับ powerful มาก ขอพวกเลเวลสูงๆ ใส่ดาบไปครับ นี่ สองคนนี้ใส่ดาบนะ นี่มีถือดาบสองคนนะครับ ค่ำคืนที่หกสิบสามคือสุดท้ายของเรา ตัวอะไรจะบุกมาครับ หมาธรรมดานี่เอง หมาน้อยธรรมดา เอ้ย แต่มาเยอะว่ะ เอ้ย เรียบร้อยนะครับ คนนี้ strength level หกแล้วเหมือนกันนะ ถือว่าสุดยอด นะฮะ ทีนี้เรามาดูคนที่ใส่ดาบครับเดี๋ยว stop เกมก่อน คนที่ใส่ดาบ ปุ๊บนะครับ อันนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ครับ ให้เป็น โล่นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องอัพ โล่มานะครับ ด้วยการอัปเกรดอันนี้นะ อัปเกรดใช้อะไร ใช้หนังยี่สิบนะครับ เราจะเปลี่ยน เอ่อ เราจะสามารถสร้างโล่ได้นั่นเองนะ เดี๋ยวก่อนนะ บ้านเราอัปเกรด ขั้นสุดท้ายต้องใช้ วาย สิบ ซึ่ง Y กำลังสร้างอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะ โอเคนะครับ ก็ถือว่า part นี้นะครับ เราได้สร้างอะไรมาเยอะแยะนะครับ ก็สร้างเสร็จดีกว่า พูดง่ายๆสร้างเสร็จนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะ เป็นเอ่ออะไรนะ trader นะครับ เราส่งคนไป trade ได้แล้วนะครับ ก็เรามีเรืออีกสองลำเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนนี้ควรจะว่างงานได้แล้วนะครับ เราไม่ได้สร้างเรือแล้วนะ ก็ปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไอคนที่ กลับมาทำงานนะครับ เราก็จะต้อง ให้ hammer เขาด้วยนะ ว่าอันนี้เราไม่ได้สร้างอะไรแล้วนะครับ เรือเราเอาแค่สามลำนะครับ มันมีเมื่อกี้อย่างที่ เห็นกันก็คือมันมีสถานที่อยู่สามสถานที่เนาะ ใน World Map นะครับเนี่ย ก็ไปที่ละครั้งนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ สร้างเรือแค่ สามลำเท่านั้นนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ part นี้ก็ ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับผมอ่ะ stop เกมไว้ก่อนเดี๋ยวมัน เช้านะครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ ก็อย่าลืมเราลงคลิปกันทุกสองทุ่มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเอาไว้ด้วย กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแต่ว่า part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ